คอมโบผลักแล้วกัดของครีมคอตเต็ดและแวมไพร์ใน คิงดอมอารีนา วันนี้จะมาแนะนำทีมอารีนานะครับ ทีมที่ 4 ที่ผมใช้งานนะ นอกเหนือจาก 3 ทีมที่แล้วที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ประกอบไปด้วยทีมชาวเอสเปรสโซ่นะครับ ทีมนี้จะใช้ในการต่อสู้กับพวกที่มีค่าพลังตั้งแต่ประมาณ1.3 ล้านจนถึง1.5 ล้านนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างดี พวกที่มีพวกยื้อเกมก็จะถูกเอสเปรสโซ่นะครับ damage 2ชุดหลังจากคืนชีพมากำจัดได้ แล้วก็ทีมฉลามแซลมอนตัวนี้นะครับยังใช้ในการปรับทีมหน้า2นะครับที่พลังประมาณ1.5 ล้านซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมันม่วงยังมีอยู่บ้างนะครับ ทีมที่3จะเป็นทีมกำจัดหน้าเดี่ยวนะ ตัวยืนเป็นคิมคอตเต้กับซัมมอนนะครับ แล้วก็ทีมที่4นะครับก็คือจะเหลือทีมที่ผมยังหาวิธีปราบไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นพวกที่ ค่าพลังสูงๆประมาณ1.6 ล้านหรือว่าพวกที่ใช้สมบัติเคียวนะครับ พวกนี้จะ damage แรงมากทำให้ 3 ทีม ที่เคยคิดมาก่อนนั้นเนี้ยยืนไม่อยู่นะครับ ก็เลยคิดทีมที่ 4 ขึ้นมาเป็น combo ที่ทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างคิมคอตเต้ในการผลักตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในแถวหน้าออกไป แล้วก็จังหวะต่อมาจะเป็นให้แวมไพร์นะครับ กระโดดไปกัดต่อ ซึ่ง skill ของคิมคอตเต้อาจจะมีลักษณะพิเศษในการขัง แล้วก็ไม่สามารถลบล้างได้อีกทั้งยังล้าง buff ทั้งหมดนะครับทำให้ป้องกันไม่ได้นั่นเอง แล้วก็มันจะลด crit damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับประมาณ 90%แต่ว่าสามารถลดเสียหายได้นะ อย่างน้อยๆก็ถ้าโดนตัวแท้งก็จะลดไปประมาณครึ่งหนึ่ง ปกติก็คือจะไม่สามารถปรับได้ในช็อตแรก ก็เลยมีช็อต combo ขึ้นมานะครับ เป็นกระโดดไปกัดต่อของ แวมไพร์ซึ่งแวมไพร์มันจะกระโดดไปกัดตัวหลังทำให้จังหวะที่ คิมคอตเต้นะครับผลักไปอยู่แถวหลังมันกระโดดไปกัดพอดี แต่ว่าจังหวะนี้ไม่ได้จะเป๊ะตลอดนะ เพราะฉะนั้นทีมนี้จะต้องมีการป้องกัน ก็คือฟินองเซียนะครับ เมื่อฟินองเซียกับคิมคอตเต้อยู่ร่วมกันนะฟินองเซียจะ buff ป้องกันนะครับกับโจมตีให้กับคิมคอตเต้เสมอนะ มันจะไม่ไป buff ตัวแวมไพร์ฉะนั้นทีมเนี้ย มันจะต้องมีสัญลักษณ์อัศวินนะครับ เพื่อไม่ให้ป้องกันไม่ให้ตัว คิมคอตเต้กับ ตัวแวมไพร์นะครับ พยายามยืนให้นานที่สุดนะสองตัวนี้ถ้าเกิดยืนได้จนถึงที่สุดนะถึงไข่มุกดำกับฟินองเซียตายไปก็ยังพอยื้อเกมได้จนจบนะครับ และก็เนื่องจากแวมไพร์จะไม่มีการปกป้องโดยฟินองเซียแล้วนะครับ จะต้อง ทำตัวมันให้มีลดเสียหายสูงระดับหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันยืนได้แล้วก็กัดให้ได้มากที่สุด ถึงมันจะมีคืนชีพ แต่ว่ามันจะมีหลาย ๆ จังหวะนะครับ ที่มันจะตายได้ภายในเวลาไม่นานนะครับ ก็คือจะเป็น ท็อปปิ้งโจมตีล้วนลดเสียหายสูงพอสมควรนะครับ เน้นออฟลองให้โจมตีกับ critical สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ cool time มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ตัวถัดมาที่เป็น key man ก็คือคิมคอตเต้นนะครับ เป็นลดเสียหายล้วนนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ต้องมีลดเสียหายล้วนนะ เพราะมันยืนอยู่ประมาณแถวกลางทำให้ไม่สามารถใส่โจมตีได้นะ แล้วก็แต่อย่างว่าแหละคือ damage หลักๆมาจากเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดไง ก็คืออาจจะไม่ต้องเน้นโจมตีมาก สำคัญคือจะไม่ต้องมีออฟลอง cool time เยอะๆนิดนึงนะครับ ประมาณ 7-8% เพราะว่า skill มันอาจจะ cool time ประมาณ 15 วิ ถ้าเกิดไม่มี cool time สูงขนาดนี้จะทำให้การวนรอบเพื่อทำ combo กับแวมไพร์ซึ่งแวมไพร์มี cool time ประมาณ 13 วินะครับ มันไม่ลงรอบกัน พี่น้องเซียเป็น cool time นะครับ ในออฟลอง cool time นิดหน่อยพอ แล้วก็ไข่มุกดำนะครับ cool time อันนี้ก็ cool time สูงๆนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเดียวที่อาจจะตายได้ภายในประมาณ 2-3 wave แรกเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไปสู้กับทีมที่เป็นเคียวคีนะครับ แต่ว่าตัวมันเองมีลักษณะพิเศษในการ skill มุดหลบ skill นั่นเอง แล้วก็ตัวมันใช้หลักๆที่เอามาลงนะครับ เพื่อ ตัดการ heal นะครับ ให้กับทั้งทีมตัวที่ โดน combo ของครีมคอตเต็ดกับแวมไพร์เข้าไปนั่นแหละทำให้ heal ไม่ขึ้น แล้วก็ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดช่วยในระดับหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็ตัว heal เป็น BTS นะครับ เป็น topping cool time พิเศษนะครับออฟลอง cool time critical แล้วก็โจมตีนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองสู้ให้ดูนะครับ ว่าใช้งานได้ประมาณไหน ก็รวม 4 ทีมแล้วตอนนี้ผมก็น่าจะปิดจุดอ่อนในการ สู้กับทีม meta ปัจจุบันนี้ได้เกือบครบทุกทีมแล้วนะครับ ทีมแรกนะครับจะเป็นสมบัติเคียว แล้วก็มีหน้าหนึ่งด้วยนะครับเหมาะกับตัวครีมคอตเต็ดพอดีเลย
ถ้าฉันตัดสินใจแล้วว่าจะชนะ ก็คงไม่นานเกินรอนะ
โอเค เรียบร้อยไปหนึ่งทีมนะครับ
Love you guys.
ทีมนี้เป็นหน้า2สมบัติเคียวนะครับ
ก็ยังสบาย
นี่คือคำสั่ง คอแห้งจัง เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
อันนี้หลักๆที่ผมต้องใช้ เล่นเน้นกับทีมที่ไม่มีสมบัติขนนกนะครับ เพราะว่าขนนกมันคืนชีพได้ทำให้เราเคลียร์ทีละตัวได้ค่อนข้างลำบากนะครับ อีกสักทีมนึงนะครับ อันนี้จะเป็นเคียวแล้วก็เป็นเจ้าชาวนะ
มั่นใจว่ายังไงก็ไม่แพ้
คอแห้งจัง
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทีมที่เป็นใช้เคียวคีนะ มักจะอ่อนในเรื่องของการป้องกัน ก็เลยใช้ทีมนี้ในการเจาะได้นะครับ สุดท้ายนี้มาลองทีมทั่วไปบ้างนะครับ ที่เป็นสมบัติขนนกนะ
จะโจมตีข้าเหรอ บังอาจ
เป็นไปได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ไหวนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าดาวเขาสูงมากนั่นแหละ ก็จริงๆมันก็ 50-50 แหละเดี๋ยวนี้ นะทีมในอารีนานะครับ แล้วก็ที่ผมพยายามใช้กับตัวที่เป็นทีมเคียวอ่ะ เพราะว่าไม่อยากจะยื้อนานๆนะ เกมนี้ยิ่งปิด ตัวคุกกี้ฝ่ายตรงข้ามได้เร็วมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมีโอกาสชนะสูง ก็ลองนำไปใช้งานดูนะครับสำหรับทีมนี้ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ